บอนสีสวย234บารมีบอนมาแล้วจ้าจะส่งลนจีไปรษณีย์จ้านะครับพี่1ต้น2ต้น50 บาทนะ3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้าเดี๋ยวมีเรื่องถามสุดๆน้องก้อยรับสายนะครับผมมาครับพี่บอนหนักมาไปสวยไม้กระถาง 5.5 สวยๆเริ่มมาที่ไม้แยกหน่อก่อนเลยครับพี่ไม้หน่อไม้หน่อนี่เลยแม่ฟ้าหลวงสวยๆไม้แยกหน่อหน้าชมพูหวานหวานครับพี่100 บาทต้นที่1ครับพี่แม่ฟ้าหลวงไม้หน่อนะไม้ป่าแยกหน่อครับพี่100ต้นที่1 100ต้นที่2ครับพี่ไม้หน่อเช่นกันแม่ฟ้าหลวง100 บาทต้นที่2และไม้หน่อแม่ฟ้าหลวงครับพี่ด่างสวยๆนี่ไม้แยกหน่อต้นที่3 100 บาทเช่นกันจ้ะและต้นนี้ เมืองนครชุมครับพี่ไม้หน่อเช่นกันสวยๆเลยจ้ะนี่ใบไม้ ล่าสุดครับพี่100 บาทต้นที่1เมืองนครชุมครับพี่100 บาทต้นที่2ไม้แยกหน่อเมืองนครชุมหลอดใหม่มาแล้วนู้นนะพี่และหน้าแดงๆหนึ่งเดียวในจักรยานแห่หนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่สวยๆนี่เลยหน้าแดงออกแดดหน่อย อย่างงามครับพี่แดงแป๊ด300 บาท สวยๆครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลหน้าแดงเข้มๆส่วนต้นนี้ ไม้หน่อเช่นกันครับพี่ต้นนี้ ไม้แยกหน่อท้องรอครับพี่ท้องรอไม้แยกหน่อหลอดใหม่มาแล้วสวยๆเลยจ้ะ200 บาท ทองรอไม้แยกหน่อและกินนารีเล่นไฟไม้หน่อสวยๆครับพี่ต้นนี้นี่เลยกินนารีเล่นไฟ100 บาทจ้ะไม้แยกหน่องามๆงามๆและ เมืองเกาะเกร็ดแผง ไม้หน่อครับพี่แผงด่างม่วงนะเมืองเกาะเกร็ดเดี๋ยวผมยกออกแดดให้ดูสีจะประมาณนี้ครับพี่เนาะเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงไม้แยกหน่อครับพี่350 บาทจ้ะ350นี่เลยหน้าม่วงที่จริงใจครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงม่วงไม้หน่อและด้านในศิราหุ้มทองแผงไม้หน่อครับพี่ต้นนี้ขอ250 บาทครับพี่หุ้มทองแผงหน้าเหลืองนะพี่หน้าด่างเหลืองเนาะไม้แยกหน่อศิราแผง250 บาทส่วนต้นนี้ไม้เหลืองเช่นกันครับพี่ นี่เลยแสงทองคำไม้แยกดอกครับพี่ด่างเหลืองสวยๆเดี๋ยวเม็ดสีจะกัดมาในตอนโตแจ่มๆครับผมแสงทองคำ150 บาทจ้ะไม้แยกหน่อสวยๆต้นนี้ครับผมด้านนี้เป็นลูกไม้กันหน่อยครับพี่ลูกไม้ใบกลมเนาะกลมแบบกลมบล็อกกลมไม่มีสะโพกเลยครับพี่500 บาทต้นที่1ครับพี่นี่เลยมีเม็ดแดงสวยตัดต้นที่1ลูกไม้กลมไม่มีสะโพกนะพี่กลมจริงๆกลมบล็อก500 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2ต้นที่2นี่เลยจ้ะลูกไม้ใบกลมไม่มีสะโพกด้านข้างครับพี่ฟอร์มให้สวยเลยล้น 5.5 แล้ว500 บาทต้นที่2ลูกไม้กลมและต้นนี้ ลูกไม้กลม500 บาทต้นที่3ครับพี่ต้นที่3นี่เลยจ้ะกลมบล็อกสะโพกไม่มีครับพี่กลมบล็อกจริงๆ500 บาทต้นที่3ครับพี่ต้นนี้ต้นที่3เนาะสวยๆใบกลมๆด้านนี้อ้อมเสามาก่อนครับพี่อ้อมเสามาก่อนลูกไม้เป็นลูกไม้ใบไทยครับพี่เป็นไม้ด่างชมพูครับพี่ขึ้นใบอมเขียวหน่อยเนาะแล้วก็มีด่างป้ายชมพูตัดครับพี่สวยมากต้นนี้ฟอร์มใหญ่กระถาง8 นิ้วครับพี่ลูกไม้ด่างชมพูหวานๆเป็นชมพูเข้มเลยนะพี่ชมพูเข้มตัดเลย600 บาทครับพี่อันนี้คือกระถาง8 นิ้ว600 บาทกระถาง8 นิ้วครับพี่กระถาง8กระถาง8มีไซส์กระถาง 5.5 เหมือนกันตอนนี้ครับพี่สวยลูกไม้ ด่างชมพูครับพี่นี่เลยใบไทยสวยๆ350 บาทอันนี้กระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่กระถาง 5.5 แต่คือฟอร์มฟูสวยล้นแล้วหลอดใหม่มาแล้ว350 บาทจากลูกไม้ชมพูนี่เลยหรือใครจะยกไซส์ใหญ่ก็ได้อันนี้ไซส์ 5.5 ส่วนต้นนี้ไซส์กระถาง8 นิ้วครับพี่ลูกไม้แยกหน่อใบกลมด่างขาวและชมพูครับพี่นี่เลยหลอดใหม่มาแล้วมาแล้วต้นนี้ยังสวยเลย450 บาทจ้ะลูกไม้ใบกลมด่างขาวและชมพูในต้นเดียวกันนะพี่นี่เลยเป็นไม้ฟอร์มเป็นใบแข็งก้านแข็งครับพี่นี่เลยเนาะทรงฟอร์มแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้ครับผมด้านนี้ขุมทองขุมทองหน้าหวานๆนี่เลยจ้ะต้นใหญ่200 บาทต้นที่1ครับพี่ขุมทองนี่เลยเบลเลอร์เบลเลอร์200 บาทต้นที่1หน้าชมพูหวานหวานขุมทอง200 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2นี่เลยใบออกกลมๆนะพี่เนาะสวยๆหน้าหวานๆ200 บาทต้นที่2และขุมทองต้นที่3ด้านในครับพี่นี่เลยต้นนี้ขุมทอง200 บาทต้นที่3ครับพี่หน้าชมพูหวานๆเช่นกันฟอร์มใหญ่ล้นกระถาง 5.5 นิ้วนี่เลยจ้ะและทางนี้ ไม้หัวพร้อมหน่อครับพี่ต้นนี้ชื่อว่ากิจปราบศัตรูพ่ายเป็นไม้หัวที่มีหน่อมาแล้วสวยๆแบบนี้แบบนี้นะพี่กระถาง 5.5 นิ้วนี่เลยแม่พันธุ์แม่พันธุ์แม่พันธุ์เป็นไม้ เขียวดำแดงนะพี่เนาะเขียวแดงดำ กิจปราบศัตรูพ่าย250 บาทครับพี่ต้นที่1มีหน่อแล้วเรียบร้อยมีหน่อแล้วเรียบร้อยไม้หัวพร้อมหน่อแล้วก็ต้นนี้กิจปราบศัตรูพ่ายครับพี่มีหน่อแล้วเช่นกันนี่เลยหน่อเขาหน่อเขา สวยๆครับพี่250 บาทต้นที่2พร้อมหัวพร้อมหน่อฟอร์มใหญ่ๆครับพี่กิจปราบศัตรูพ่ายจ้า ใบกลมชมพูครับพี่ใบใหญ่ๆ2ใบกับ1หลอดนี่คือล้นกระถาง 5.5 เลยต้นนี้ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้แยกหน่อใบกลมชมพูครับพี่สวยๆพี่ดู2ใบหลอดจะคือล้นกระถางจัดเบลเลอร์เบลเลอร์ไม้หน่อสวยๆครับพี่500 บาทจากลูกไม้ใบกลมชมพูนี่เลยครับพี่งามๆงามๆเดี๋ยวผมยกขึ้นนี่ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะนี่แดดมันจ้าไปซะหรือเปล่าประมาณนี้ครับพี่ลูกไม้ใบกลมชมพูหน้าสวยหวานมาก500 บาทครับพี่ใบเบลเลอร์เดี๋ยวผมเทียบไปดู4 นิ้วของพ่อค้า นี่เลยครับพี่เต็มเต็มใบใหญ่อ้วนตุบตับเลยซับลุงโลดชมพูหวานๆครับพี่200 บาทจ้ะซับลุงโลดหน้าชมพูสวยหวานใบใหม่ล่าสุด200งามๆและ Sunset ครับพี่จัดหน้าเข้มๆให้เลยอ่ะต้นนี้ Sunset Sky ครับพี่นี่เลยหน้าสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครครับพี่ส้มเหลืองป้ายตัดน้ำตาลนะพี่เนาะนี่เลย original จ้ะแดงๆได้ใบนี้ออกแดงนะ200 บาทครับพี่ Sunset Sky ต้นที่1ต้นที่1ต้นที่1มี1และต้องมี2ผมมีให้เลือกอย่างแน่นอน Sunset Sky ครับพี่200 บาทต้นที่2สวยเข้มดุดันไม่แพ้กันเลยต้นที่2 200 บาท Sunset Sky และ อีกสักหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้ก็แจ่มแหลมเหมือนกัน200 บาทต้นที่3ครับพี่ Sunset Sky นะเข้มเข้มครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่เลยนี่เลย200 บาทต้นที่3ครับพี่1 2 3เลือกได้เลยจ้า ไม้สวยอีกหนึ่งต้นที่มีจำนวนน้อยไม่ค่อยเห็นในตลาดครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าอนันตการนะพี่เป็นไม้ป้ายชมพูไม้ป้ายไม้ด่างสีชมพูนี่พื้นใบคือพื้นใบเขียวเนาะเขียวด่างชมพูป้ายชมพูประมาณนี้ครับพี่สวยๆเนาะอันนี้อัดชมพูมาเรียบร้อยแล้วจ้ะด้านข้าง 5.5 นิ้วอนันตการครับพี่300 บาทสวยๆต้นที่1ครับพี่หน้าชมพูหวานเป็นชมพูเข้มนะพี่เนาะชมพูเข้มตัดกับเขียวเข้มสวยมากไม้ต้นนี้ครับพี่ต้นที่1ต้นที่1อนันตการ300 บาทครับพี่อนันตการสวยๆครับพี่กับชมพูมาแล้วจ้าด่างชมพูมาแล้ว300 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2สวยๆเช่นกันและอีกหนึ่งต้นอ่ะอนันตการครับพี่300 บาทต้นที่3เขียวตัดชมพูเข้มเข้มครับพี่สีสันฉูดฉาดชัดเจนชัดเจนนั้นแนว300 บาทต้นที่3ครับพี่อนันตการใบกลมไม้ใหม่ ทองอัฐชาติครับพี่นี่เลยทองอัฐชาติสวยๆใบกลมๆด่างส้มเหลืองครับพี่หลอดใหม่ใบใหม่มาแล้วด่างสวยมาเลย800 บาทครับพี่ทอง อัฐชาติครับพี่ต้นนี้ไม้แรงไม้ใหม่เนาะสวยๆอ่ะด้านนี้ครับพี่อุทยาน หลวงราชพฤกษ์ครับผม150 บาทหน้าสวยแจ่มแหวมแมวขนาดนี้ล้น 5.5 นิ้วครับพี่150 บาทอุทยานหลวงราชพฤกษ์และเรนูนครชื่อนี้ช่างมีมนต์ขลังงั้นแนวด่างสวยๆครับพี่ใบใหม่เปิดด่างฮับเข่งฮับเข่ง150 บาทจ้าเรนูนครครับผมและต้นนี้ ทองคำครับพี่เป็นไม้พื้นน้ำตาลด่างเหลืองส้มตัดกันมานะพี่นะนี่เลยทั้งด่างเหลืองและด่างส้มในจุดเดียวกันนี่เลยจ้ะทองคำครับพี่ใบมันเงามากเจอแดดสวยๆตัวนี้500 บาทจ้ะพี่งามๆหลอดใหม่มาแล้วฟอร์มคือใบแข็งก้านแข็งครับพี่เป็นไม้หนึ่งต้นที่ถ้าพี่ชอบแบบฟอร์มไม้ทรงแข็งแรงนะต้นนี้เป็นหนึ่งต้นที่ผมแนะนำทองคำคือเขาไม่ต้องค้ำไม้เลยไปยิ่งโตยิ่งใหญ่คือก้านเขารับใบครับพี่ก้านเขารับใบเนาะ500 บาทสวยๆต้นไหนจ้ะและมา ไซส์ใหญ่ กูดรักครับพี่กูดรักที่แปลว่าโชคดีครับพี่ฟอร์มใหญ่ใบแน่นๆกระถาง 5.5 นิ้ว350 บาทจ้ะกูดรักครับพี่ด่างสวยๆเลยโอ้โหฟอร์มใบดก แน่นแข็งปักเช่นกันครับพี่ไม้ทรงฟอร์มแข็งแรงเช่นกันนี่เลยจ้ะกูดรัก350 บาทสวยๆเลย ร้ายมูกแห่ลูกไม้ครับพี่ใบกลมป้ายแดงสวยๆใบกลมบล็อกครับพี่ใบกลมบล็อกนี่เลยเดี๋ยวดูขอดูรอดใหม่รอดใหม่รอดใหม่ครับพี่กลางมาแล้วยังพุ่งไม่สุดป้ายแดงสวยทุกใบครับพี่ป้ายจำๆไม่มีหลุดลูกไม้ป้ายแดงใบกลมๆครับพี่เหลือหนึ่งกระถางแล้วเหลือหนึ่งกระถางแล้ว500 บาทสวยๆครับผมนี่เลยสั่นด็อกแดกด็อกแดกครับพี่ไม่ได้ลมพัดนะมือพ่อค้าสั่นเองครับผม500 บาทครับพี่ลูกไม้ใบกลมนี่เลยป้ายแดงแจ่มๆครับพี่สายใบกลมห้ามพลาดและต้นนี้ทุ่งรวงทองไม้เหลืองครับพี่กัดเม็ดสีชมพูเข้มๆมาแล้วมาแล้วสวยต้นใหญ่ครับพี่ฟอร์มใหญ่ล้น 5.5 ด้านข้างครับพี่ทุ่งรวงทอง200 บาทจ้างามๆเลยครับผมต้นนี้ครับพี่เม็ดสีมาแล้วนะเม็ดสีมาแล้วนี่เลยจ้ะ200 บาททุ่งรวงทองใหญ่ๆและไผ่สีสุกครับพี่ด่างสวยๆ150 บาท150 บาทไผ่สีสุกด้านในตรงนี้เมืองเกาะเกร็ดครับพี่เป็นเมืองเกาะเกร็ดแผงแดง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 อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจัดทรงหมุนหันหาสวดทรงองค์เอวก่อน อ่ะ มุมนี้โอเคครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงแดงครับพี่200 บาท จัดให้ต้นใหญ่เลยเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์ครับพี่นี่เลยหน้าแดงๆครับพี่แดงตัดเขียวนะแดงตัดเขียวครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงแดง200 บาทจ้ะและด้านใน เหลือ1ต้นตรงนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะเจ้าเวียงพิงใบกลมด่างปลาคาร์ฟสวยๆแบบนี้ครับพี่ละมุนเนาะแบบด่างออกหวานๆละมุนละมุนเจ้าเวียงพิงครับผม200 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วใหญ่ล้นหลอดใหม่มาอีกแล้วครับพี่ไม้สวยโตไว พรหมพิมานครับพี่ป้ายแจ่มๆต้นนี้เลย100 บาทล้น 5.5 แล้วนี่เลยหน้าป้ายสวยแจ่มๆพรหม พิมานพรหมพิมาน100 เดียวครับผมและนางรากสดเอ้ยต้นนี้ครับพี่หน้าเขียวตัดแดงที่แบบว่าชัด แบบยิ่งกับ 4K ยิ่งกับ 4K ครับพี่ต้นนี้ชัดมากนี่เลยเขียวตัดแดงชัดมากแล้วมี2ต้นคู่ในกระถางครับพี่สำหรับนางรากสดถ้าพลาดรับรองบอกเลยว่าจะใส่เจียแห่เสียใจ2ต้นคู่ในกระถางหน้าเขียวตัดแดง100 บาทครับผมนางรากสดกระถางนี้สุดจัดได้2ต้นด้วยนะครับและมณี ล้อมเพชรหน้าแผงครับพี่ฟอร์มสวยไซส์ใหญ่ล้น 5.5 ผมยกเอาแดดนี่หน้าเขาจะหวานประมาณนี้นะพี่เจอแดดเนาะขอ150 บาทครับพี่อันนี้คือฟอร์มใหญ่ด้านข้างจ้ะหน้าหวานหวานมณีล้อมเพชร แผงชมพู150 บาทสวยจัดจ้ะ เทพพระสุธาหน้าเหลืองตัดเขียวให้สวยครับพี่นี่เลยฟอร์มนี้เอาไป100เดียวพอครับผมเทพพระสุธา100 บาทต้นนี้ด่างชมพูสวยๆเมืองลิกอครับพี่ฟอร์มใหญ่นะฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่นี่เลยมีแบ่งไซส์แบบจะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วพี่เมืองลิกอหน้าชมพูสวยหวานฟอร์มใหญ่ร้น 5.5 200 บาทครับพี่ด่างชมพูสวยๆเลยนี่เลยหวานเจี๊ยบชมพูเข้มเลยนะพี่เนาะเมืองลิกอครับพี่200 บาทสวยน้ำเมืองนนท์อันนี้น้ำเมืองนนท์หน้า ดั้งเดิม original ครับพี่นี่เลยหน้าด่างชมพูหวานหวานครับพี่ฟอร์มใหญ่ๆด้านข้างนี่เลยจ้ะณเมืองนนท์ใหญ่150 บาทครับพี่ล้นแล้วเอาไปยกลงกระถางแปดได้เลยนี่เลยณเมืองนนท์ใหญ่150 บาทและเทพสายรุ้งสวยสวยจ้ะหน้าด่างขาวอมชมพูนะพี่เทพ สายรุ้ง100 บาทครับผม100เดียวต้นนี้แล้วก็มีไม้ด่างหวานบุพเพสันนิวาสครับพี่มีหน่อน้อยมาด้วยอันนี้เดี๋ยวดูฟอร์มเต็มก่อนนะพี่นี่หน่อ มีหน่อขึ้นมาอีกต้นหนึ่งบุพเพสันนิวาสไม้ด่างชมพูหวานครับพี่นี่เลยจ้ะ150 บาทมีหน่อแล้วด้วยต้นนี้สวย คุ้มเลยครับผมอ่ะด้านนี้ พัทยาใบกลมชมพูหวานหวานครับพี่150 บาทจ้ะนี่สายใบกลมครับพี่น้องชื่อว่าพัทยาครับพี่ต้นนี้นี่จ้ะหวานหวาน150 บาทครับ ไม้เหลืองสวยๆต้นนี้ครับพี่ชื่อว่าเมืองหนองคายหน้าสวยเหลืองตัดเขียวแจ่มๆเม็ดสีลอยมาแล้วครับผมนี่จากด้านข้างหลอดใหม่มาอีกแล้วสวยตัวไวเมืองหนองคาย 5.5 นิ้วครับพี่600 บาทจ้ะหน้าเหลืองตัดเขียวแจ่มๆเมืองหนองคายและใบกลมด่างแดงครับพี่สีธรรมราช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 จะแอคโคทำไมล่ะเนี่ยแดงสวยเลยกันทีเดียวเชียวครับพี่สีธรรมราช350 บาทต้นที่หนึ่งครับพี่นี่เลยสีแดงที่จริงใจครับพี่กล้องแบบว่า macro scope ไปเลยพี่ใกล้กว่านี้คือกล้องส่องพระต้องเข้าแล้วนะต้นที่หนึ่งแล้วต้นที่หนึ่งต้นนี้สีธรรมราชครับพี่350 บาทต้นที่ สองแดงปัดเลยหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่จ้ะนี่จ้ะหลอดใหม่หลอดใหม่350 บาทต้นที่2สีธรรมราชและอีกหนึ่งต้นครับพี่งามๆจัดให้เลือกเลยก็แล้วกันสีธรรมราช350 บาทต้นที่2ใบใหม่กลางมาแล้วครับพี่ยังกลางไม่สุดนี่จ้ะนี่จ้ะ350 บาทต้นที่3ต้นที่3ตัวนี้สีธรรมราชครับพี่สวยๆจ้ะ1 2 3เลือกได้เลยและต้นนี้ กิตติมาศครับผมนี่เลย150 บาทครับพี่เขียวตัดขาวเดี๋ยวจะมีกัดชมพูมาในตอนโตครับพี่หวานๆเนาะ150 บาทต้นนี้ ศิราแผงสอนหน้าเหลืองตัดม่วงสวยๆด้านข้างครับพี่ต้นนี้ฟอร์มแจ่มจัด350 บาทจ้ะศิราแผงสอนครับพี่นี่เลยสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆตรงนี้มีก้ง ตรงนี้มีต้นเดียวจะกงนี้อะไรตรงนี้มีต้นเดียวครับพี่350 บาทศิราแผงสอนครับผมและด้านในลูกไม้ลายมูกลูกไม้ครับพี่ใบกลมสวยๆเดี๋ยวผมขออนุญาต จัดตรงนี้ขยับขยับขยับกันพี่อ่ะต้นนี้ลูกไม้ด่างเหลือง เหลืองเขียวนะพี่สะดือแดงใบกลมครับผม300 บาทจ้ะใบกลมๆสวยน่ารักตามะตามุแห่ตามุตามิครับพี่ลูกไม้ใบกลมด่างเหลือง300 บาทจ้ะสวยๆและต้นนี้ไม้ป้ายแดงครับพี่แดงแป๊ดพี่ดูความเขียวตัดแดงนะพี่เนาะเขาเป็นไม้ป้ายแดงป้ายแดงหรือด่างแดงที่เรา เรียกกันนี่นะพี่เนาะ สกาเลตน้องชื่อว่าสกาเลตไม้ป้ายแดงครับพี่ขอ600 บาทต้นนี้สวยๆครับพี่แดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงแจ๋เลยครับพี่นี่เลยสีแดงที่แท้ true สกาเลตครับพี่แดงสะใจมากเนาะสวยๆและด้านในด้านในด้านในชิดในครับพี่ชิดในนี่เจ้าจันเพนหน้าแบบหน้าแรครับพี่หน้าแบบแจ่มๆหน้าเหลืองตัดส้มนะพี่หน้าเหลืองตัดด่างส้มนะหน้านี้หายากสุดและก็ทำยากสุดฟอร์มใหญ่ครับพี่ด้านข้างจะ700 บาทครับพี่เจ้าจันเพนหน้าเทพๆแบบนี้ครับพี่นี่เลยมาต้นเดียวครับพี่แจ่มๆไปเลยจ้ะหน้าเหลืองตัดส้มนะพี่เนาะเจ้าจะเป็นอีกหนึ่งต้นที่ผมบอกเลยออกปากคนทำไมทำยากทำยากครับพี่ส่วนมากจะผ่ามาแล้วก็มันด่างน้อยแล้วก็มันไม่มีติดส้มเนาะอันนี้คือมีติดส้มตัดด่างเหลืองครับพี่สำหรับเจ้าจันเพนต้นนี้สวยจัดครับพี่ของขวัญครับพี่ของขวัญน้องชื่อว่าของขวัญนี่เลยป้ายสวยๆครับพี่ตอนโตมาก็แจ่ม250 บาทครับพี่ของขวัญครับผมต้นนี้สวยๆและลูกไม้ ใบกลมกลมอึ่งนะพี่ลูกไม้กลมอึ่งนะนี่เลยตอนโตสวยมากและตอนนี้ก็สวยแล้วครับพี่ใบกลมๆลายอึ่งนะพี่เม็ดขาวชมพูกระจาย300 บาทจากลูกไม้ กลมลายอึ่งครับผมสวยๆเลยจ้า เอาสนใจต้นไหนนะพี่กิ้งกลางกลางกิ้งนะผมนึกถึงบอนสีสวยนึกถึง234บารมีบอนสวัสดีครับ